งวดนี้ออกอะไรเจ้าคะ คำถามคือมีใครกล้าไปตั้งคำถามแบบนี้กับพระไหม ไม่ค่อยกล้าถูกต้องป่ะแต่เราตั้งคำถามกับอาจารย์ว่าอะไรพวกเราตั้งคำถามบางทีอาจารย์ก็ด่าก็อยากให้อาจารย์ด่าบางทีก็ลุ้นว่าอาจารย์จะหลุดตัวเลขออกมาไหมเราจะได้เอาไปซื้อได้ถูกต้องถูกต้องไหม นี่เพราะนั้นนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะ ลูกพีช BMW จะติดคุกไหมครับกูไม่รู้แต่กูไม่ใช่มันนะ กูไม่ใช่คนก่อเหตุกูเลยรู้ไม่ได้ว่าเป็นหรือไม่เป็นนะ มึงต้องไปถามมันนี่ก็สารแหน่เรื่องชาวบ้านจริงๆเลยนะ อยากรู้ไปหมดทุกเรื่อง ใครทำกรรมไปไว้จำไว้กรรมคือการกระทำ เขาต้องได้รับผลของการกระทำนั้น แต่เขาจะได้รับผลของการกระทำตอนไหนใช่เรื่องของเราไหม ไม่ใช่เป็นเรื่องของเขาที่เขาต้องรับผลเราก็มีเรื่องที่เราต้องรับผลของตัวเราเองเราไปใส่ใจในผลของการกระทำตัวเองดีกว่าอย่าไปสนใจในการกระทำของชาวบ้านเพราะมันไม่ได้มีผลอะไรกับเราอาจารย์มันมีผลหนูอยากรู้นี่ไงมึงสารแหน่เนี่ยปัญหา มีผู้ชายหลายคนโอ้โหสวยมากเลยเนาะ ควรเปิดตัวคนไหนก่อนคะ เพราะอะไร ที่อบตที่มีกระจกขายแบบให้พี่สักอันหนึ่งนะ แหมควรเปิดตัวคนไหนก่อนสันดานมึงมากมากยังไม่รู้อีกยังมาโอ้อวดว่าจะเปิดตัวคนไหนก่อนดีนี่สันดานนะ มึงต้องรู้จักพอประมาณในการใช้ชีวิตพอประมาณในการมีผัวมีเมียของตนเอง อย่าไปพอใจในสามีภรรยาของชาวบ้านแล้วต้องไม่ประพฤตินอกใจ ถ้าจะคบใคร ยังไม่ตกลงเข้าใจได้คุยหลายคนแต่อย่าสร้างเหตุในการพูดโกหก คำถามคือคุยอยู่5 คนไอ้คนที่หนึ่งถามว่าคุยกับใครอยู่ไหมเราจะตอบว่าอะไรไม่ได้คุยคุยกับเธอคนเดียวแต่มึงคุยอยู่5 คน โกหกไหม โกหกนำไปสู่การผิดศีลเบียดเบียนเดือดร้อนต่อตนเองผู้อื่นนะเบียดเบียนดังนั้นสุดท้ายแล้วมันจะนำมาซึ่งความเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองเลิกซะตัดสินใจเลือกเอาสักคนหนึ่งไม่ใช่ยังคบอยู่หลายคนแล้วเปิดตัวทีละคนวันหนึ่งจะเดินสู่ความล่มจมล้มเหลวข่าวเมื่อเช้าที่อาจารย์ดู มันเกิดจากการประพฤตินอกใจกัน คนท้องมันเลยตามไปกระทืบถึงที่ศัตรูไหมศัตรูเสียชีวิตไปเพราะการผิดลูกผิดเมีย แม้เขาจะเลิกกันแล้วแต่ตัวเองก็มีเมียมีผัวมีลูกอยู่แล้วด้วยแต่แอบมาแซบกันนั่นแหละวิบากอย่างเมาเป็นไปเพื่อการก่อศัตรูหมู่อาฆาต มันจึงตายด้วยความอาฆาตพยาบาทมาดร้ายจากการกระทำของตัวเองเป๊ะเลยไหมเป๊ะเลยวิบากอย่างเบาดังนั้นเรารับผลของการกระทำของการกระทำด้วยการประพฤติผิดแบบนี้ไม่ได้หรอกดังนั้นให้กลับไปมีสามีภรรยาเพียงคนเดียวเท่านั้นอย่าไปประพฤตินอกใจและอย่าไปมีคบซ้อนหลายคนไม่งั้นสุดท้ายแล้วคนที่รับผลการกระทำที่สุดคือตัวเราเองไม่ปลอดภัยนะมองเห็นโทษมองเห็นภัยไว้เยอะๆแล้วตัดสินใจเลือกเพียงคนเดียวให้ได้สักที เมียด่าทุกวันตอนเช้าเย็น ควรทำยังไงดีครับสมน้ำหน้ามึงนะ เมียด่าเช้าเย็นเพราะอะไรเพราะบางทีตัวเราไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองอ่ะมันเตือนทุกวันไม่เคยคิดจะเปลี่ยนมึงโยนผ้าลงตะกร้าผ้าไม่ได้เหรอ เราก็บอกก็ทำเป็นหูทวนลมไปวันพรุ่งนี้เป็นไงมึงก็โยนไม่ลงตะกร้าผ้าอีกแล้วคำถามคือทำไมไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองสักทีหนึ่งเวลาเยี่ยวเนี่ยลดน้ำบ้างก็ไม่ลดปล่อยให้เหลืองคาชักโครกคาคอห่านไปก็ไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองสักทีคำถามคือเมื่อเราไม่เปลี่ยนแปลงเขาก็ยังต้องดุด่าว่ากล่าวเราต่อไปนะก็ดุด่าว่ากล่าวต่อไปดังนั้นเขาบ่นทั้งเช้าทั้งเย็นก็แสดงว่าเรายังกระทำผิดในบางอย่างอยู่ แต่บางคนก็เหลือเกินปากก็ไม่หยุดนิ่งเลยด่าก็จะสักกระเบือยันเรือรบด่าทุกอย่างบ่นทุกอย่างมดขยับตัวมึงยังบ่นเลยคำถามมันนะ ดังนั้นบางทีก็ต้องควบคุมปากตัวเองบ้างควบคุมจิตใจตัวเองบ้างบางทีเห็นบางอย่างก็ปล่อยผ่านไปบ้างก็ได้ไม่จำเป็นต้องเอาทุกเรื่องทุกอย่างมาบ่นหัดเมื่อยปากบ้างก็ได้ อาจารย์เนี่ยบรรยายทำทุกวันบางทีชั่วโมงครึ่งอย่างเงี้ยอาจารย์กลับไปขึ้นบนรถเนี่ยอาจารย์ยังเหนื่อยเลยอ่ะแต่เมียบางคนมันบ่นตั้งแต่6 โมงเช้ายันทุ่มหนึ่งมันยังไม่เลิกบ่นเลยอ่ะโอ้โหมันเอาพลังงานมาจากไหนนักหนาแนะนำกูหน่อยเวลากูบรรยายทำจะได้มีแรงบ้าง ในคำว่าแรงเมียแรงเมียเนี่ยแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงปากเมียไม่มีนะ ไม่ใช่แรงกรรมใดในโลกเลยเนี่ยแรงปากเมียนี่แรงที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นสงบปากสงบคำตัวเองหัดปล่อยวางซะบ้างทำเป็นไม่เห็นบ้างก็ได้ไม่จำเป็นต้องบ่นทุกวันเพราะสุดท้ายคนที่บ่นใครเป็นคนเหนื่อยก็ตัวเองเป็นคนเหนื่อยบ่นเสร็จแล้วก็บอกโอ้ยกูเหนื่อยจังเลยว่ะบ่นมึงมึงก็เลิกบ่นสักทีมึงจะได้ไม่เหนื่อย ก็แค่นั้นเอง ถือไปนี่ก็ได้ คำถามคือ อาจารย์ดีใจไหมคะที่ได้มาเจอพวกเราชาวชุมชนเทศบาลเมืองหนองปรือ คุณจะดีใจดีไหมเนี่ย เพราะอะไรรู้ไหมคำถามพ่วงท้ายหวยออกอะไรคะ คำถามแรกมากูก็เริ่มดีใจที่มาเจอนะเวลากูเห็นหวยกูอยากกลับบ้านแล้ว ชีวิตนะ อยู่ล่มจมอยู่กับหวยเนี่ยกูถามว่ามึงถูกกันรวยกันหรือยัง ก็ยังไม่รวยแต่ก็เข็ดนะ ไม่เข็ดเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปซื้อน้ำพริกกูไปแดกซะ เข้าไปใน TikTok แล้วไปกดตะกร้าซื้อน้ำพริกอาจารย์ด้วยเพราะอะไรจะได้เอาไว้กินย้อมใจเวลาไม่มีจะแดกตอนนั้นพูดเรื่องลำไยไหทองคำก็ทัวร์มาลงกู ที่อาจารย์พูดว่าคนทุกคนมันก็ชอบความถูกใจเท่านั้นแหละแต่อาจารย์พูดความถูกใจกับสิ่งที่มันชอบอะถูกใจกับอะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วมีคนมาตั้งคำถามอาจารย์ไม่ได้พูดเรื่องความถูกต้อง จะถูกใจจะอะไรก็แล้วแต่ถูกใจได้แต่ต้องถูกต้อง ถ้าถูกใจแต่ไม่ถูกต้องนั่นเรียกว่าชั่วทำไม่ได้ห้ามทำแต่ถ้าเราเลือกชีวิตเราเลือกเราไม่ได้มีสามีภรรยา เราเลือกเอาคนดีหรือเอาคนถูกใจ ตอบ แน่เหรอมึงกลับไปดูผัวมึงสิทุกวันดีไหม ที่เลือกมาดีจริงไหม ถ้าดีทำไมทุกวันนี้ทุกข์ถ้าดีทุกวันนี้ทำไมด่ามันล่ะถ้าดีทุกวันนี้ทำไมยังนั่งร้องไห้น้ำตาไหลเพราะมันล่ะก็แสดงว่ามันไม่ดีจริงถูกต้องไหมแต่เราเลือกไอ้คนนี้เพราะเราถูกใจมันเราจึงเอามาเป็นผัวไม่ใช่มันดีมันถูกใจแล้วมันจึงไปดูความดีทีหลังถูกต้องมากก่อนเราจะรู้มันเป็นคนชั่วคนเลวเราก็พอใจมันก่อนว่าต้องพอใจพอใจเสร็จปุ๊บไงก็ไปเรียนรู้กันถูกต้องไหมเมื่อเรียนรู้แล้วมันชั่วเอาไหมไม่เอาก็ทิ้งมันไปไปหาคนถูกใจคนอื่นเรียนรู้กันไหมดีไหมคนนี้ดีเอาไหมเอาทำผัวเลย ดังนั้นเราจึงได้คนที่ดีที่สุดที่เราเลือกได้ แต่คำถามคือมันดีจริงไหมก็ยังไม่ดีจริงตามเหตุตามปัจจัยในการใช้ชีวิตสุดท้ายเราเลือกคนเราเลือกเพราะความถูกใจ จริงไหม จริงสุดท้ายก็เลือกถูกใจแต่ไอ้คุณงามความดีมันต้องไปดูกันในบริบท บางคนเนี่ยดีกับเราตลอด3 ปีเต็มที่คบกันมาแต่ไปชั่วในปีที่4เคยเจอไหม เยอะแยะ บางคนคบกันมา10 ปีสันดานเพิ่งจะมาออกปีที่10มีไหมมีมันก็ไปนอกใจเราไปทำให้เราล่มจมล้มเหลวไปทำให้เราเสียใจเยอะแยะมากมายทั้งที่เราคิดว่ามันดีที่สุดแล้ว ไอ้สิ่งที่คิดว่าดีที่สุดมันก็เดินสู่ความแปรปรวนเปลี่ยนแปลง เราจึงไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดไม่ได้เลย ว่ามันจะดีคงที่คงตัวไปตลอด ไม่มีทาง น้ำแดงแก้วเนี่ย ตอนแรกดีไหม ตอนนี้ยังดีอยู่ไหม ไม่ดีแล้วเพราะอะไรเพราะมันละลายหมดแล้ว แต่ถ้าอาจารย์ยึดมั่นถือมั่นว่ามันต้องดีตลอดเวลาโอ้โหทำไมน้ำแดงใครเอาน้ำแดงกูน้ำลายน้ำแดงละลายหมดไม่ได้เลยไม่อร่อยไม่กินอาจารย์จะเกิดความทุกข์ร้อนใจทันทีเลยใช่ป่ะเพราะอาจารย์ไม่ยอมรับความจริงในแก้วน้ำแดงนี้ว่ามันจะละลายไปตามกาลเวลามันจะละลายไปตามเหตุปัจจัยของธรรมชาติของมันเช่นนั้นเองแต่ถ้าอาจารย์ยอมรับมันอาจารย์จะยังคงดื่มมันได้ตามปกติโดยที่ไม่รู้สึกทุกข์ร้อนอะไร เห็นไหมแค่นี้เอง ในเมื่อมันจะเป็นยังไงก็แค่ยอมรับตามความเป็นจริง มันดื่มได้ก็ดื่มไปตามธรรมชาติแต่ทุกวันนี้เรายอมรับนะไม่ยอมรับไม่ได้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 นั่นแหละก็ทุกข์ร้อนเราไม่ยอมรับธรรมชาติของน้ำแข็งว่าวันหนึ่งมันจะเดินสู่การละลายเราอยากจะให้มันแข็งแบบนี้ไปตลอดเราอยากจะให้มันเย็นแบบนี้ไปตลอด น้ำแดงที่มันเจือปนด้วยน้ำแข็งที่มันละลายแล้วมันจะจืดลงมันจะหวานไม่สะใจเรายอมรับในความเป็นจริงที่มันผสมปนเปกันไม่ได้ น้ำแข็งก็อันหนึ่งน้ำที่เข้าไปผสมกับน้ำหวานก็อันหนึ่งทำให้รสชาติแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปแต่เรายอมรับสภาพของการแปรปรวนไม่ได้คนที่ทุกข์คือใครเราเพราะเราไม่ยอมรับตามความเป็นจริงของมัน นั่นแหละเรียกว่าความทุกข์จากความยึดมั่นถือมั่นว่าต้องเป็นไปตามความต้องการในชีวิตเราเท่านั้น ดังนั้นปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามเหตุปัจจัย อย่าไปบังคับบัญชาให้มันต้องเป็นอะไรให้มันเป็นไปตามเหตุก็พอแล้วเราใช้ชีวิตรู้อยู่กับมันไปตามความเป็นจริงยอมรับไปแล้วกลับมาแก้ไขเราจะเป็นคนดีเราคิดว่าหยิบมาดื่มได้เลยเพราะเรายอมรับสภาพของการละลายของแก้วน้ำนี้ได้กับหยิบมาโอ้ยอะไรเนี่ยเจ้าหน้าที่มาเปลี่ยนเดี๋ยวนี้เลยมาทำได้ เราว่าอะไรมีความสุขกว่ากัน ยกมาดื่มแล้วใช้ชีวิตตามปกติมีความสุขกว่าเยอะเพราะอะไรไม่ต้องสร้างความเดือดร้อนให้ใคร สบายไหม สบายกลับมาแก้ที่เราเบากว่าเยอะถ้าเราไปด่าเอาน้ำแข็งมาแก้วใหม่ไอคนที่เดินมาเปลี่ยนให้เราคิดว่ามันจะสบายใจไหมไม่มันจะเริ่มนินทาเราในใจแล้วอีนี่นี่มันวุ่นวายจริงๆเรื่องมากเรื่องเยอะจะต้องแดกให้มันเย็นสุดๆเดี๋ยวกูจะไปขนหิมะหิมาลัยมาให้มึงแดกเลยทั้งหิมะกูจะยกขั้วโลกเหนือมายัดใส่ปากมึงเลยมันจะเริ่มนินทาแล้วถูกต้องป่ะแล้วสุดท้ายแล้วไอ้คนนี้มันจะคิดดีกับเราไปตลอดนะไม่มีทางมันจะเริ่มคิดไม่ดีกับเราแล้วเวลามันเจอใครมันเห็นเรามึงอย่าไปยุ่งกับมันมึงเดินห่างๆเลยอีเนี่ยเรื่องเยอะเรื่องมากน้ำแข็งละลายก็แดกไม่ได้ต้องแดกน้ำแข็งที่เป็นก้อนเท่านั้นเห็นไหมมันจะเริ่มพูดถึงความไม่ดีของเรากระจายไปสุดท้ายเรากำลังสร้างความเบียดเบียนเดือดร้อนให้ตนเองและกำลังสร้างความเบียดเบียนเดือดร้อนให้คนอื่นด้วยดังนั้นแก้ที่เราถ้ามันพอจะยอมรับได้แก้ที่ตัวเองซะแต่ถ้าสิ่งใดที่มันต้องแก้ไขจริงๆก็แค่ไขไปตามเหตุแล้วยอมรับสภาพของมันให้ได้แค่นั้นพอ ง่ายเนาะแค่นี้เอง จะทำได้ไหม เริ่มไม่ได้เลยใช่ไหม มันยากตรงทำนี่แหละแต่ถ้าฝึกได้ คนที่ได้ผลประโยชน์ที่สุดคือใคร ตัวเราเองเพราะฉะนั้นฝึกให้ได้ เคยได้ฟังอาจารย์พูดถึงถ้าสามีตีเรา ควรเลิกตั้งแต่โดนตีแล้วอาจารย์คิดว่าควรเลิกจริงเหรอ ผู้หญิงเริ่มจาก0ไป100และก็อดทนอาจจะไม่เพื่อผู้ชายแต่มีลูกเล็กๆต้องดูแล อยากลาออกจากความเป็นแม่แต่ลาออกไม่ได้แต่ผู้ชายทิ้งได้ ทั้งเราและลูกนะคะแบบนี้อาจารย์ช่วยแนะนำเอ้าก็มันทิ้งมึงได้แล้วมึงจะเอามาไว้ทำออกอะไรล่ะ ก็ในเมื่อมึงบอกว่ามันทิ้งได้ก็มึงก็ต้องทิ้งมันได้เหมือนกันสิมันยังท้องทิ้งมึงและลูกทุกเมื่อเลยทำไมมึงไม่พร้อมทิ้งมันทุกเมื่อบ้างล่ะ คนที่มึงทิ้งไม่ได้คือลูกแต่คนที่มึงทิ้งได้คือผัว ดังนั้นในเมื่อผัวไม่ดีมันตบตีมึงอยู่เป็นประจำแล้วลูกก็ต้องมานั่งเห็นพ่อมานั่งตีลูกมึงไม่แคร์ความรู้สึกลูกตัวเองเลยเหรอว่าลูกจะต้องคิดยังไงโอ้โหมีพ่อแบบนี้นั่งทุบตีแม่ตัวเองตลอดทุกวันมันจะเป็นคนมีในสันดานยังไง แล้วเราสอนมันไม่ได้ สุดท้ายแล้วถ้ามันทำร้ายเรา เรามีความทุกข์เราจะอดทนไปเพื่อใครอย่ามาอ้างว่าอดทนเพื่อลูก เพราะสุดท้ายแล้วมึงอดทนเพราะมึงยังรักมันอยู่ มึงเลิกกับมันไม่ได้มึงติดหำมันประเด็นน่ะ มึงไม่ยอมปล่อยอันเนี้ยไปเพราะยังมีความยึดมั่นในสิ่งนี้อยู่ในคนคนนี้อยู่ว่ามันต้องอยู่กับเรา สุดท้ายเราต้องยอมรับความจริงว่าเราไม่ได้อยู่เพื่อลูกแต่เราอยู่เพื่อเราตัวเราเองเรายังเลิกกับมันไม่ได้ยอมรับซะ ถ้าเราอยู่กับลูกแล้วเราต้องการให้ลูกมีความสุขเราต้องให้ลูกมีความสุขและรับรู้เรื่องดีๆทุกเรื่องไม่ใช่มันให้ลูกมาเห็นพ่อตัดตบตีแม่ทุกวันเห็นพ่อด่าแม่ทุกวัน แล้วจะสอนลูกยังไงว่าพ่อเป็นคนยังไง อ๋อพ่อเป็นคนดีลูกแต่นี่เป็นลักษณะของพ่อเองเด็กมันจะเข้าใจได้ยังไงในเมื่อมันมีพฤติกรรมแบบนี้ให้เห็นอยู่เป็นประจำทุกวัน ถูกต้องหรือเปล่า ถ้ารักลูกจริงต้องตัดคนคนหนึ่งที่ทำลายชีวิตเราแล้วจะทำสู่ความล่มจมล้มเหลวไปเรื่อยๆเราโดนตีครั้งแรกยังให้อภัยได้โดนตีครั้งที่สองยังพอจะเข้าใจได้โดนตีครั้งที่สามก็พอจะอนุโลมได้โดนตีครั้งที่สี่กูว่าเริ่มไม่ได้แล้วนะมันโดนมาขนาดนั้นแล้วยังให้อภัยอีกแสดงว่ามันจะมี5 6 7 8 9ต่อไปไม่จบไม่สิ้นสุดท้ายเราจะแก้ไขปัญหานี้ไม่ได้เดินออกมาซะชีวิตไปเริ่มต้นใหม่ไม่ต้องไปกังวลลูกมึงขาดพ่อได้ ขาดพ่อชั่วๆขาดได้เสมอ แต่ขาดพ่อดีๆเนี่ยไม่ควรแก่การขาด ดังนั้นถ้าหาพ่อดีๆให้ลูกได้ควรแก่การรักษา แต่หาพ่อดีๆไม่ได้ควรแต่การละทิ้งเสีย ถ้าพ่อมันดีไม่ได้อย่าให้มันมีพ่อแบบนี้เลยแต่ถามว่ามันเป็นพ่อไหมก็เป็นพ่ออย่าไปสอนให้ลูกรังเกียจเดียดฉันพ่อไม่ได้ แต่เรารับรู้ได้ว่ามันชั่วมันเลวแต่อย่าไปบอกความชั่วความเลวนี้ให้ลูกรับรู้เพราะลูกต้องรู้ในมุมที่ดีของพ่อพูดมุมดีๆของพ่อให้ลูกฟังมุมที่เขาไม่ดีพ่อเขาอาจจะดีกับลูกแต่แค่ไม่ดีกับเราที่เราเป็นเมียไม่ได้หมายความว่าเขาจะชั่วกับลูกเขาด้วยดังนั้นอย่ายัดเยียดประสบการณ์ที่เลวทรามต่ำช้าของผัวตัวเองให้กับลูกของเขาในการให้เขารับรู้ว่าลูกเขาผัวเขาเนี่ยผัวเราเนี่ยชั่วยังไงไม่ได้ แยกแยะออกคนเป็นแม่ต้องมีการแยกแยะแบบนี้ให้มากที่สุด สำคัญมากนะเพราะนั้นอย่าเอาความเลวความชั่วของผัวเนี่ยไปเล่าให้ลูกฟังเพราะลูกจะเกลียดพ่อมันเองเรากำลังสร้างวิบากกรรมอย่างหนักหนาสาหัสนะ ถูกใจ แต่ผิดศีล กับถูกต้องแต่ไม่มีความสุขอาจารย์เลือกอะไรครับกูเลือกถูกต้อง เพราะอะไรเพราะกูจะมีความสุขกับสิ่งที่กูเลือก ถ้า ไม่มีความสุขไม่ต้องเลือกอะไรเลยง่ายจะเลือกทำไมในเมื่อเลือกไปแล้วมีความสุขแต่ผิดศีลธรรมอันนี้ตัดทิ้งเลยไม่เลือกแน่นอน ไม่มีความสุขเลย แต่ถูกต้องถ้าถูกต้องแปลว่ายังมีทางเลือกอื่นได้อีกในความถูกต้องนี้คือกูไม่เลือกนี้ก็ได้หรือเลือกถูกต้องแล้วมันก้ำกลืนฝืนใจเลือกถูกต้องเพราะอะไรไอ้ความก้ำกลืนฝืนใจในวันนี้จะนำมาซึ่งความสุขในวันหน้า เพราะการที่เราตัดสินใจเลือกทำในสิ่งที่ดีมันจะไม่เกิดโทษเกิดภัยในปัจจุบัน แต่ถ้าเราตัดสินใจเลือกสิ่งผิด แล้วปรากฏว่าสิ่งที่ผิดในอนาคตมีโทษมีภัยแต่เราเลือกความสุขในแค่ในปัจจุบันก่อนเราเตรียมตัวเจอความชิบหายในอนาคตได้เลย อาจารย์ยอมเลือกทุกวันนี้เจียนตายแต่สุขตลอดถาวรนิรันดร์ในอนาคตอาจารย์เลือกข้างหน้าอาจารย์ไม่เลือกตอนนี้เพราะอะไร อนาคตมันยาวกว่าปัจจุบันเยอะ ดังนั้นสร้างเหตุปัจจัยปัจจุบันแบบไหนย่อมส่งผลต่ออนาคตข้างหน้าด้วยเพราะปัจจุบันเป็นผลของอนาคตที่จะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ ดังนั้นอาจารย์เลือกถูกต้องไปก่อนแม้ถ้ามันมีทางเลือกแค่สองอย่างอาจารย์เลือกถูกต้องแม้มันจะกล้ำกลืนฝืนทนก็ตามแต่อาจารย์เชื่อว่าการเลือกสิ่งที่ถูกต้องจะเป็นเหตุปัจจัยเดินไปสู่ความเจริญในอนาคตข้างหน้าแน่นอนแต่ตอนนี้ที่เราต้องกล้ำกลืนฝืนทนเพราะเราต้องฝืนต่อกิเลสตัณหาสันดานของตัวเองแล้วเดี๋ยววันหนึ่งมันยอมรับได้มันจะมีความสุขเอง ดังนั้นเลือกถูกต้องไว้อย่าไปเลือกถูกใจเพราะสุดท้ายวันหนึ่งเราจะกลับมาเสียใจทั้งชีวิต